เมียแจ๊สทนไม่ไหวแฉแชทโดนคนทวงอีกแล้ว ลั่นเหนื่อยกับมึงมาก สุดทนจริงๆครับเรื่องนี้ต้องถึงบอลแจงแจงจิตครับเมียของแจ๊ส ชวนชื่นหรือแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กนั้นครับเพิ่งลงคลิปจับได้สามีสั่งซื้อรองเท้าราคาแพงหลายคู่ไม่รวมรองเท้าแบรนด์ดังราคาแพงที่อยู่ในตู้อีกกว่า100คู่ ไหนจะรุ่น limited อีกหลายคู่สามีนั้นบอกว่าซื้อล็อตล่าสุดเดี๋ยวพอก่อนล่าสุดนั้นแจ๊สทำเมียปรี๊ดแตกอีกแล้วโพสต์แฉแชทที่มีคนมาทวงเงินค่ารองเท้ากับตัวเองอีกจนได้ แม่ครับพี่แจ๊สติดเงินผมค่ารองเท้าครับจะปีหนึ่งแล้วไม่ยอมให้ครับพร้อมกับแคปชั่นโวยลั่นสามีว่าขยันซื้อไม่ขยันจ่ายเหนื่อยกับมึงมากขณะที่เพื่อนๆคนบันเทิงและแฟนคลับชาวเน็ตนั้นต่างเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากบอกว่าทั้งฮาทั้งแห่แซวแจ๊สบอกว่าเกมอีกแล้วพร้อมต้องบอกว่าเรื่องนี้ต้องถึงบอลเชิญยิ้มอาทิบอกว่าคุณแจงคงต้องทำบ้างแล้วล่ะค่ะซื้อกระเป๋าให้สามีจ่ายตามหลัง อีกคอมเมนต์ต่อมาครับก็บอกว่า555รองเท้า118คู่แล้วจะใส่ยังไงหมดขนาดผมมีแค่2คู่เองเราไม่มีตังค์ซื้อถ้ามีก็คงจะ 5-6 คู่แน่ๆเมนต์ต่อมานะครับก็แซวว่าอ้าวเกมไปอีกหนึ่งคดีงานเข้าแล้วครับเรื่องนี้ต้องถึงพี่บอลอีกแล้วในงานนี้ถึงกับทำเมียปรี๊แตกอีกแล้วโพสต์แชทมีคนมาทวงเงินค่ารองเท้ากันให้เห็นจะจากกันไปเลยจ้า เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ